สวัสดีค่ะป้าทิพย์จาก Switzerland นะคะ วันนี้นั่งรถไปเดินป่า ชมวิวสองข้างทางไปเรื่อยๆ วิวก็สวยนะคะ ของประเทศนี้ สองข้างทาง โอ้ สีเหลืองก็มี วันนี้อากาศเย็น สิบหก องศากำลังดีค่ะ เดินป่าได้เรื่อยๆ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวกำลังดีเลย ป่าไม้ก็เขียวชอุ่มได้แดดเนาะ ได้แสงแดดก็เขียว นี่เป็นป้ายบอก บอกว่า เอ่อ เป็นภาษาฝรั่งเศสบอกว่า เอ่อ ถนนนี้ม้า ม้าห้ามวิ่งอะค่ะ เพราะว่าถนนนี้ถนน ถนน ถนนคนเดินโดยเฉพาะ เนี่ยสำหรับคนเดิน นี่ค่ะ เดินป่าค่ะ เดินป่าในชนบทประเทศ Switzerland มีที่นั่งพักด้วย ตามป่าเขามีที่นั่งสำหรับ สำหรับคนมาเดินป่า ทำอย่างดีเลย นี่ป้ายทางเดินค่ะ สำหรับคนออกกำลังกาย ป่า ป่าเมืองนอก ก็แกะสลัก ทำจากไม้ เป็นรูปหมูป่าค่ะ เขาบอกว่าที่ ที่ เอ่อ ที่นี่มันเป็น เอ่อ จังหวัดบนภูเขานะ ยูราโพวินเนาะ เป็นภูเขาก็เลย หมูป่าจะเยอะ แกะน่ารักเชียว แกะสลักน่ารักเชียว โอเค เจออีกแล้วค่ะ มีคนมาทำ มีแกะสลักไว้ <laughs> คนเดินป่ามาคล้อง คล้องพวงมาลัยให้ แกะสลักจากไม้ค่ะ คนเดิน คนเดินป่ามาแกะสลักไว้ เจออีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นรูปแมวป่า นี่ค่ะ แกะสลักเป็นรูปแมวป่า แกะจากต้นไม้ ที่นี่เขาก็เขาก็ตัดไม้เยอะนะ แต่ว่าเขาก็ปลูกเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ไม่ไม่ตัดอย่างเดียว เพราะว่ารัฐบาลก็ให้ปลูกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เจอเอ่อแกะสลักอีกแล้วค่ะ นี่เป็นรูปนก รูปนกไม่รู้มืดหรือเปล่า มันอยู่ใต้ต้นไม้นี่รูปนก แกะสลักไม้ อันนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็นกระรอก นี่ค่ะ เขาจะมีตามทางเดินจะมีให้ดูเรื่อยๆ นี่ค่ะ เห็นชัดๆ รูปนกและกระรอก เงียบมากเลยค่ะ ได้ยินแต่เสียงนกร้อง คนไม่ค่อยมีเดิน เงียบมากๆเลย วันนี้อากาศเย็น สิบหก องศากำลังดีค่ะ เดินป่าได้เรื่อยๆ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวกำลังดีเลย ป่าไม้ก็เขียวชอุ่มได้แดดเนาะ ได้แสงแดดก็เขียว แล้วก็มีคนมามาทำจากต้นไม้ค่ะ เป็นเป็นรูป ข้างล่างรูปเห็ดข้างบนเป็นหอยทาก หอยทากอยู่บน อยู่บนเห็ด นี่ค่ะ <laughs> ดูใกล้ๆ หอยทากอยู่บนเห็ด <laughs> ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงนกเป็นเพื่อนเลยค่ะ โอ้ย เอเดินไปเรื่อยจะมี เขาจะมีทำทำทำจากไม้ค่ะ อันนี้เป็น เป็นรูปคล้ายๆคนคนจูงหมามั่งคนจูงหมา แล้วก็จะมีมีที่นั่งพัก ให้สำหรับคนเดินป่า จะมีรูปแกะสลักจากไม้ ใครต้องการแกะสลักก็ได้ แต่ให้ให้มาทำแล้วทำไว้อย่างเงี้ยค่ะ มีที่นั่งพักด้วย ว่า อ่า อันนี้เป็นนักล่าสัตว์ มีอ่าแล้วก็มีสุนัขด้วยสองตัว เป็นเป็นเป็นรูปนักล่าสัตว์ จะมีปืนอยู่ด้านหลัง ผู้ชายนักล่าสัตว์ ป่าบ้านเมืองเขานั่นค่ะ บ้านมันเขาต่างจากบ้านเราเนาะป่าไม้เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ